เกิดอะไรขึ้นกับบิตคอยน์กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาการล่มสลายครั้งใหญ่ ที่สั่นสะเทือนวงการคริปโตไปพร้อมๆกันครับ คือแค่เพียงพริบตาเดียวจริงๆ ครับ เงินกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หายวับไปจากตลาดคริปโตใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก แล้วก็ทำให้หลายคนเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แน่นอนครับว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มันก็กลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ไปทั่วโลกเลยทีเดียว สร้างความตื่นตระหนกให้กับนักลงทุนนับล้าน ที่เห็นมูลค่าในพอร์ตของตัวเองลดฮวบลงไปอย่างรวดเร็ว แต่พาดหัวข่าวเหล่านั้นนะครับ มันบอกเราแค่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นจริง ๆ ก็คือทำไม ทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้รวดเร็วและรุนแรงขนาดนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มการสืบสวนกันเลยดีกว่า ผู้ต้องสงสัยรายแรกของเราโผล่มาแล้ว แล้วที่น่าแปลกก็คือ มันมาจากโลกการเงินแบบดั้งเดิมนี่แหละครับ คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากข่าวการแต่งตั้งประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดคนใหม่นี่แหละครับ ซึ่งตลาดเขาก็มองกันว่า เฮ้ย คนนี้อาจจะมาแบบสายเหี่ยว อาจจะมาปิดก๊อกเงินในระบบ พูดง่ายๆก็คือเงินที่เคยไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตเนี่ย มันอาจจะน้อยลงนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แค่ข่าวนี้ข่าวเดียวเนี่ยนะ จะมีพลังทำลายล้างสูงขนาดทำให้เงินแสนล้านดอลลาร์หายไปได้เลยเหรอ อืม มันฟังดูเหมือนเป็นแค่ตัวจุดชนวนมากกว่านะ แสดงว่าต้องมีอะไรที่มันใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลังแน่ ๆ ถ้าเราอยากจะหาตัวการที่แท้จริงเนี่ย เราต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่พาดหัวข่าวครับ ต้องดำดิ่งลงไปใต้พื้นผิวของตลาดเลย เพื่อไปทำความรู้จักกับพลังที่ซ่อนอยู่ ที่เราเรียกกันว่า สภาพคล่องครับ และนี่แหละครับ ผู้ต้องสงสัยตัวจริงของเรา ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ มันก็คือความยากในการเทขายสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ โดยที่ไม่ทำให้ราคาของมันร่วงระนาว อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ตลาดที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ย มันก็เหมือนเรากำลังขายบ้านในทำเลทองเลยครับ คือมีคนอยากซื้อเต็มไปหมดต่อคิวกันเลย ขายออกได้ทันที แถมยังได้ราคาดีด้วย แต่ในทางกลับกัน ตลาดที่สภาพคล่องต่ำ โอ้โห มันเหมือนเราพยายามจะไปขายบ้านร้างกลางป่าลึกเลยครับ คือถ้าไม่มีคนสนใจซื้อ สุดท้ายก็อาจจะต้องยอมขายแบบขาดทุนย่อยยับไปเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่มันพีคที่สุดเลย เพราะถ้ามองจากภายนอกเนี่ย ตลาดคริปโตดูเหมือนจะมีสภาพคล่องสูงมากเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งหมดนั้นมันเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นภาพที่เปราะบางมาก ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากบางสิ่งที่มันอันตรายกว่านั้นเยอะเลยครับ แล้วตัวเลขนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวคนร้ายเลยครับ สามจุดห้าแปด เท่า ตัวเลขนี้คืออะไร มันคืออัตราส่วนของเงินที่ใช้เดิมพัน กับราคาสินทรัพย์ เทียบกับเงินที่ใช้ซื้อสินทรัพย์นั้นจริง ๆ พูดง่ายๆก็คือ มีคนพนันกับราคาบิตคอยน์มากกว่าคนที่ซื้อบิตคอยน์จริงๆ เกือบ สี่ เท่า มันเหมือนกับการสร้างพีระมิดกลับหัวเลยครับ ที่มีฐานเล็กนิดเดียวแต่ข้างบนกลับใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งแน่นอนว่ามันรอวันที่จะล้มครืนลงมาได้ทุกเมื่อ ภาพนี้อาจจะดูซับซ้อนนะครับ แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือ ทุกอย่างในโลกคริปโต มันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขุด กฎระเบียบต่างๆ แล้วเจ้า leverage ที่เราพูดถึงเนี่ย มันก็เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลยครับ ที่ทำให้ความเสี่ยงทุกอย่างมันทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก และไอ้เจ้า leverage ที่ว่าเนี่ย มันสร้างวงจรหายนะที่ลุกลามเหมือนไฟลามทุ่งได้ยังไง เอาล่ะครับ เรามาดูกัน มันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ เลยครับ ข่าวเฟดทำให้ราคาตกนิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่คนที่ใช้ leverage สูง ๆ อยู่เนี่ย ก็โดนสิ่งที่เรียกว่า margin call คือถูกเรียกให้เติมเงินประกัน พอไม่มีเงินไปเติม ก็โดนบังคับขายครับ ทีนี้พอมีการเทขายล็อตใหญ่ออกมา มันก็ยิ่งกดให้ราคาตกต่ำลงไปอีก แล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิด margin call กับคนอื่นต่อ วนลูปเป็นโดมิโนล้มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ แล้วนี่มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นฝันร้ายที่สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับนักลงทุนมันนับไม่ถ้วนเลย พอเราเอาชิ้นส่วนทั้งหมดมาต่อกัน ภาพมันก็ชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ข่าวจากเฟดเนี่ยเป็นแค่ประกายไฟเท่านั้นครับ ไม่ใช่ต้นตอของไฟไหม้ ตัวการที่แท้จริงก็คือ ห้องที่เต็มไปด้วยน้ำมัน ซึ่งก็คือ leverage มหาศาลกับสภาพคล่องที่มันเปราะบางมากๆ นั่นเอง พอประกายไฟเล็กๆ ตกลงไป ก็เลยเกิดการระเบิดครั้งใหญ่อย่างที่เราได้เห็นกัน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ครับว่า แล้วรากฐานของตลาดคริปโตจริง ๆ เนี่ย มันแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับแรงกระแทกครั้งต่อไปได้หรือเปล่า หรือว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของวิกฤตที่อาจจะใหญ่กว่าเดิม เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ